คิดถึงพี่มากเลยเหรอ
มาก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 เลยครับ
<laughs>
ไม่มีลีดดิพี่พี่มีแต่เวฟดิ
มึงจบไปแล้วลีดมันจบไปแล้วกล้องอย่าไปรื้อฟื้น
ขอบคุณครับขอบคุณพี่วันชัยครับผมครับผมครับ
ไม่มีลีดไม่มีเวฟอะไรใน ไม่มีลีดไม่มีเวฟอะไรในไลฟ์นี้ทั้งนั้นค่ะมีแต่ปอร์เช่ค่ะจบ
เออเหลือแต่ปอร์เช่
ใช่ค่ะแล้วก็คะแนนคูณ3ค่ะ
เล็กนะครับ
มันหาแซวในกล้อง
แต่มันบินได้นะ
ขอบคุณครับพี่วันชัยขอบคุณครับอุ้ย ขอบคุณครับ
เพื่อตำรวจ
ขอบคุณครับพี่วันชัยขอบคุณครับ
ต้องชายค่ะทุกคนเนาะ
ขอบคุณหมวกคาร์บอยนะครับ
เอ็นดูนางตั้งแต่สมัยก็แต่ก่อนนางก็คนก็ดูนางไม่เยอะทำหน้าทำตาหน้าสงสารทำตาปิบๆเวลานั่งไลฟ์
มันใช้ว่ากว่าแต่เนี่ยเลยมันผ่าน
<laughs> ทำหน้าเนี่ยทำเบลทำตาแบบนั้นทำตาแบบนั้น
อยู่บนไหน นอนมันตลอดไฟก็ตัวตาย
ได้ 2,000 คนนะคะ เขาบอกว่าเป็นคนใช้ฟิลผู้ชายที่ใช้ฟิลเตอร์นกเจ้าชู้จริงไหม
ไม่ครับไม่เลย
เหรอ
ใครเขามั่วกันน่ะ
ฟิลเตอร์นี้มันไม่ค่อยดีนะทำไมไม่ใช้ฟิลเตอร์อื่น
แต่แว่นน่ะจริง
มันซ้ำใครหรือเปล่าพี่ใส่แล้วมันซ้ำใครหรือเปล่า
ไม่ได้แท็กค่ะ ไม่ได้แท็กค่ะกล้องไม่ได้แท็กพี่ไม่ได้แท็กค่ะน้อง
โอเคครับ
แต่ฟิลเตอร์แว่นน่ะเจ้าชู้จริงครับ
อ่ะแรงนะ ไปพูดอย่างนี้ล่ะ
อุ้ยขอบคุณ
อ่ะตายหาแล้วไปส่งทุกคนอ่ะตายละเนี่ย
ครับ
เหนียวเหนียว
ตายแล้วแพ้เด็ก
เหนียวงัว
แรงมาก
ขอบคุณครับ
แล้วทำอะไรกันอยู่ไม่ส่งของ2,000 คนไม่ส่งของขวัญเลยเหรอทำไมกันอย่างนี้ล่ะ
ก็อยู่ที่อ่านเซิร์ฟเวอร์
ขอบคุณของขวัญนะครับพี่ทิชาผมครับ
เฮ้ยบางๆเลย
ไม่เป็นของขอบคุณเขาหรอกเขาอาจจะมือลั่นส่งผิด
อ๋อ
มีคนบอกว่าไลค์กับผู้ชายทีไรแพ้ตลอดเรื่องจริงส่งให้น้องก็นางเถอะส่งให้น้องบ้างส่งให้นาง
สวัสดีครับพี่ทิชาสวัสดีครับ
ดูนาง
ถ้าคืออะไรกับผมมันจะเป็นแบบนี้นะครับ
ฟิลเตอร์แว่นเจ้าชู้ไม่จริงค่ะจริงค่ะ
อุ้ยจริงที่สุดครับ
เป็นแผลเป็นหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
จริงเหรออย่าไปพูดอย่าไปฟังไอ้ต้ามันพูดมั่วมันไปเรื่อยเปื่อยแฉะ ไม่แข่งบอลเหรอต้า
วันที่5ครับพี่
อ๋อวันที่5มีแข่งบอลเหรอเคยตั้งแต่แข่งมาชนะกับเขาบ้างไหม
ใช่ครับ อุ้ย ผมลงไว้อยู่นะได้ที่หนึ่งอ่ะ
จริงเหรอ
ผมลงเฟซไปอยู่พี่ไม่ดูอ่ะ
ไม่ดูหรอกไม่อยากดู
ได้อะไรกินอ่ะพี่แพรี่
มะม่วงหิมพานต์
อืม
นี่คือว่าเห็นเลย
มันไหมอ่ะ
ก็อยากจะกินปิ้งวัวเหมือนกันอ่ะไม่มีเนื้อวัวไว้ให้กินอ่ะ
เนื้อวัวโคตรอร่อยอ่ะพี่ มันอ่ะหอมหอม
หืม
แต่
หอมหอมมันๆเลยอ่ะ
ไม่ม
เดี๋ยวกินตอนนี้เนี่ยนะนอนตอนไหน
กินตอนนี้
เนี่ย
นอนตอนไหนอ่ะ
เนี่ย
พี่แจ๊ปเปอร์ขอบคุณนะครับ
ไม่ใช่หรอ
เมื่อกี้ส่งให้คุณแพรรี่แล้วอ๋อส่งครับ ขอสปอนเซอร์พี่แพรรี่เลยค่ะโอ้
ใจปิ้ง หืม
เขาบอกว่าขอสปอนเซอร์พี่แพรรี่เลยค่ะ
น้องต้าหายไปนานเลยใช่ค่ะ
น้องต้าปากหวานจังเลย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาแบบ
เอาไม่เอา
ผ้าห่มใครเนี่ยผ้าห่มไอ้กล้องเหรอ
ถ้ากับมันเอาอีกเอาอีก
ผ้าห่มผมครับพี่แพรรี่
อืม
แท็กผมหรือยังแท็กผมหรือยัง
ไม่อยากนึกถึงกลิ่นเลย
อะไร
ไม่อยากนึกถึงกลิ่นเลย
โอ้โห
ปวดฟันเนี่ย
กลิ่นควันเลยดิพี่ ควันไม้อ่ะ ขอของขวัญขอดอกกุหลาบคนละดอกครับ
อืม
41 วิ
ทุกคนคะขอ11คนค่ะ ขอดอกกุหลาบคนละดอกค่ะ11คน
ขอ11 คนครับ
อีก 3คนลูกสาวแม่อีก3คน
แล้วโม
อีก3คนลูกสาวอีก3คน บรรลุแล้วค่ะขอบคุณค่ะบรรลุแล้ว
ทำไมผมไม่บรรลุเลย
ฮะ
ทำไมผมไม่บรรลุเลยเนี่ย
เดี๋ยวก็บรรลุพี่วันชัยเขาเข้าไปช่วยแล้ว
ข้าวว่าบ่
ใช่ อยู่จังหวัดอะไรคะอยู่อำนาจเจริญครับพี่
คนสายเนี่ยคนขอนแก่น
ทุกคนคะแนนคูณ3ค่ะส่งของขวัญให้หน่อย ทุกคนคะแนนคูณ3ค่ะ
ไปตายข้างนอกได้ไว้
อำนาจเจริญหนาวมากไหมคะหนาวมากๆเลยครับ
โอ้ยสตาร์ท
กี่องศา
ขอบคุณครับพี่วันชัยผมครับผมครับ
เออบอกกันตัวเองก่อน
กี่องศา ขอบคุณนะคะพี่โบขอบคุณค่ะ
กลับไปบนไหน
POW อ่านว่าอะไรโบถูกแล้ว
อุ้ยขอบคุณครับพี่พรขอบคุณครับขอบคุณพี่วันชัยนะครับ
BOW อ่านว่าอะไร โอ้โห เสียงใครวัดทอดโคตรดังเลย
เก่งนะเนี่ยมันมาสั่งเหรอ
รถ รถโลรถเนี่ยเหรอ
ฮะ
CB 650ครับไม่ใช่ลีดเดย์ไม่ใช่ลีดเดย์
CB
เดี๋ยวแจ้งตำรวจจับเลยแล้วกันทอดดัง
จับเลยจับลีดหรือเปล่า
<laughs> กล้อง ไม่ได้แท็กนะ
ขอบคุณครับพี่วันชัยขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
หอมแก้มที่สีเมียอะไรกันเลย
กี่องศา
แม่หมอนี่หลังนี่
น่าจะประมาณ 19-18 องศาครับ
นี่
โอ้เจ็บ
พี่
โบเหรอที่ฉันอ่านว่าอะไรเมื่อกี้ที่ฉันอ่านว่าอะไร
แขน เฮ้ย
BOW ที่ฉันอ่านว่าอะไร ก็โบไม่ใช่เหรอ ยังไม่ได้อ่านว่าพี่โบเหรอ ที่ฉันอ่านว่า
ไป นอนกันเถอะ
ที่เป็นทีนี้กูยิ
ขอบคุณดอกกุหลาบครับ
บ่กูวันนี้กูนี้เลย
กล้องแซวเก่งจัง
มึงกูเพิ่มเลย
อ่ะเอ๊ะมึงแปด
อีกล้อง
เออ
นั่นแหละ
มีไหมตามน้ำ
เออ 8 โมงเช้ากูไป
ร้ายมาก
อะไรครับยังไม่เซ็นเลย
อ้าว ไม่ได้ว่าอะไรเลยค่ะบอก
ก็พูดความจริงไง
กูสิบัดเสียกูกับมึงเบิ่ง
ว่ากล้องเป็นน้องที่น่ารักมาก
ยัง
อุ้ย ขอบคุณครับพี่ทิชาขอบคุณครับผมครับ
อ้าวทุกคนดิฉันจะแพ้อีกแล้วนะส่งของขวัญให้หน่อยเร็วดิฉันจะแพ้แล้วเนี่ย
ขอบคุณครับพี่ทิชาขอบคุณครับ
ตายห่าแล้วเขามีหมัดมีนวมอะไรเนี่ยแพ้แล้วมั้ง
หมัดนวมมันคืออะไรนะครับ
โอ้ตายแล้ว
ว่าไงสดที่ละฟังนี่ แล้วขวัญรับไม่ตามไหนเป็นแล้วขวัญรับไหม
โอ้ยบ่อย่ามาสู้ตัวอยู่แถวนี้
ขอบคุณครับพี่ทิชาขอบคุณครับ
อย่ามาใส่กระสุนจากหลายหด
เดี๋ยวผมติดตามพี่ไว้ก่อน
นี่ติดตามนะติดตามเก่ง ใครเปย์ไม่ได้ติดตามฉ่ำนะเราอ่ะ
ต้องติดตามนะครับ
อืม
เป็นไงบ้างครับช่วงนี้สบายดีไหม
อกหักครับเรื่องนี้
ถาม
อยู่บนเลยบ่จ๊ะ
เอาคิดว่าพี่สบายดีไหมล่ะอ่ะคิดดูว่าพี่ซึมเศร้าไหม
ต้องสบายดีแล้วแหละ
ให้ตายเถอะมานี่
อืม
นี่
อืม
ชีวิตต้องไปต่อค่ะ
ถ้าหลาย นี่ออกแล้ว
ทำไมจะเยาะเย้ยเหรอหรือว่าอะไร
ไม่ครับ ต้องให้กำลังใจดิ
เออดีมากอย่าไปทำตัวเหมือนไอ้กล้องนะ
โอ้ยทำไมครับ
หิวเนาะ
เพราะมันเยาะเย้ยพี่ไง
อะไร
เออ
นอนอยู่
มันเยาะเย้ยพี่ไม่หยุดเลย
อะไรไม่ได้พูดอะไรเลย
อย่าพูดอะไรอย่ามาพูดลงพูดหลีดพูดอะไร
คือไปทางไหน
อ้า
ไม่ไปบ้าน
ถ้าปลอดภัยเด้อ
ไปส่ง
ขอเข้าเลยแจ็ค
มันขับรถดีๆได้ยัย
ใหญ่เหรอ
เดินทางปลอดภัย ก็จะไปส่งกัน
ร่างปลอดภัย อย่าบอก
ให้เขาไปส่งอยู่บ่ครับ
อย่าบอก
ก็จะไปส่งอะไรอีสาน
เนี่ย
อ่ะไปอยู่เป็นการอยู่ไปส่ง
ต้องรักเล่นอย่างนี้หัวแต่นั้นเนี่ยมัน
เฮ้ยเบิ่ง เนาะแจ็คก็บ่
ต้องมาหาอย่างว่า ตามเขาแล้ว
อืม
เฮ้ยมันไล่อะไรตอนนี้วะ
ขอบคุณพี่น้ำอะไรวะน้ำอะไรวะ น้ำอ้อยเหรอพี่น้ำอ้อยเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับผม
น้ำอ้อยพี่น้ำอ้อยขอบคุณมากค่ะ
ย่องชั่วตาลเร็วอ่ะ
บาง
ย่องชั่วตาลเร็วสิวะ
น้อง
บางเอาแว่นเรียกอะไร
เอาสี่มาแล้ว ยังมีสอง
จะไหนเข้าไปเสร็จหรอไหม
รถย้อน รถไม่หน่อยขายละคันหนึ่ง
เสียยังเหรอ
ใช่
เนี่ย
ขาย
คนทุกคนขอ7คนทุกคนขอ7คน
มันนำ20,000 กว่าเลย
ขอ 7 คนครับพี่ขอ 7 คนครับ
นะ มันมีสองคันได้ไหน
ทุกคนขอ7คนค่ะขอบคุณค่ะ
คันหนึ่ง
ขอดอกกุหลาบคนละคนครับ
สองเดี๋ยวพอเนี่ยเพิ่งจะมา
คนละดอก
เสียงเหรอ
ของมันตีของมัน
ข้อมูลนี่เหรอ
เออคันหนึ่ง
เสียงเลย
ขอกุหลาบคนละดอกครับ7
นะ
คน 7 คน
มันนำคันหนึ่ง โอ้ยสวน
โอ้กุหลาบแดง
38 วิแล้วครับ38 วิแล้ว
ตายคันหนึ่งยังมีเครื่องมันเสีย
นั่งก็ได้
พี่โบเดี๋ยวค่อยส่งตอนคูณ 3
อีก 2 คนครับอีก2
ไปแบ่งครับ
คนนะครับ
คนแรกคนแรกคนเลยไปแบ่งตัวที่สองกับตันมือที่สอง
ส่งตอนคูณ3ค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะทุกคนใจเย็นส่งตอนคูณ3ค่ะมันจะ
เห็นเราไปมา
ได้แต้มของขวัญเยอะ
อีกคนเดียวครับอีกคนเดียวอีกคนเดียว 18 วิ
ไหนอ่ะ
แค่ชาย
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจ็บก็พอแล้วสีเปล่า
พอดี เดี๋ยวเปลี่ยนเลย
อุ้ย
มันจะมองก็มองมาดีๆกล้อง ไม่ต้องมาแบบมาจอบส่องจอบอะไร
ไอ้ลูกเกินบ่
ทุกคนคะแนนคูณ3ค่ะส่งมาเลย
ของขวัญคูณ 3 ครับพี่ของขวัญคูณ
เย็กชื่อบ้าน
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
3 ครับ
โอ้ยได้ยินอยู่กี่แล้ว
พี่น้ำอ้อยขอบคุณค่ะคะแนนคูณ3ส่งมาเลย
ขอบคุณครับพี่วันชัยขอบคุณครับขอบคุณครับ
เผาสาร ใหม่
พี่วันชัยนี่น่ารักเนาะแบบเอ็นดูเด็กตลอดเลย
ใช่
ทุกคนคะแนนคูณ3ค่ะ
มัดแล้วเนาะ
ขอบคุณครับพี่วันชัยขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันคะแนนคูณ 3
ไอ้บอสไอ้บอส
ตัวนี้แหงใช่ยุหนุน
ไอ้นอน
คะแนนคูณ3ค่ะส่งมาเลยส่งมาเลยส่งมาเลยขอบคุณค่ะ
ไหวแล้ว แบน
ขอบคุณครับพี่นก
วะ
คะแนนคูณ3นะคะอยากส่งตอนนี้เลยค่ะ
อุ้ยขอบคุณครับพี่วันชัย
ทุกคนส่งของขวัญชิ้นใหญ่หน่อยสิมันแต้มมันจะคูณเยอะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่วันชัย
ขอคะแนนคูณ3ค่ะทุกคน
โอ้ย
จะคูณเยอะ
ขอบคุณครับพี่วันชัยขอบคุณครับ
เดิน ครับพี่แจ็คครับผมครับ
พี่วันชัยนอกใจฉันละถ้ากลับมาช่องนี้นะฉันเอาลงหลุมเนี่ย
โอ้คุณ
พี่วันชัยเอายังไงเนี่ยเขาจะเอาลงหลุมแล้วเนี่ย
ขอบคุณของขวัญจากพี่แจ็คนะครับ อายุเดี๋ยวใช้เย็นอย่ามาเนี่ย นอนอยู่
พี่แพรรี่เขาจะเอาลงหลุมแล้วเนี่ย
ไม่ได้
วันชัยต้องอยู่ในหลุมค่ะเป็นลายต่อไป ถัดจากเจ๊จ้อคือวันชัยเท่านั้น
สนุกไหมพี่แพรรี่ปีใหม่อ่ะ
โอ้หนาว
สนุกมากเอาไม่ดูเหรอพี่แบบลำวงฉ่ำเลยไม่เห็นเหรอ
เนี่ย
ผมดูอยู่เดี๋ยว
แจ็ค
ใส่โบแดงฉ่ำเลยไม่เห็นเหรอ
ผมเจออยู่ผมเจออยู่
แจ็คใช่ป่ะ
พี่น้ำอ้อยขอบคุณมากนะคะ สาวลำวง
สี่ ตำรวจจับได้
พูดเล่นพี่วันชัยไปเปย์น้องเถอะไปส่งให้น้องเถอะเอ็นดูนางพูดเล่นพูดเล่น
ไป
เอามาก
มัน17 องศาหน่อยเลย
บ่ฮอด18 เลยเขาว่า
ไรแสกจะพัดแม้มันควัน ยังไง
เอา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 
คนเขาตัว
AI มันติดอยู่
ติดเสื้อติดอะไรหมดฟันไม้อ่ะ ตึงเลย
อือหือ
คนไปบ้านเนาะ
เอาเอาเอา
โอ้ละมื้อนี้298พุ่น
เนี่ย
อะไรนะ
อันนี้แนะนำไหม
ปาดที่โซ่อกใจยังสนอง
มี มีคนบอกว่าใครอีกแล้วใครอีกแอลผู้ชายอีกแล้ว
โอ้ ไม่มันเหรียญตัว
เวลาเขาไลฟ์กันอะไรกันมึงก็มาตามมึงนะมึงจะได้รู้ว่าเวลากูขึ้นไลฟ์กูคุยกับใครบ้างแยกเป็นประ
พี่มีนไปไหนครับพี่มีนไปไหน
น่า
ไป
เนาะ
สู้กับเฟิร์นไปยิงหนู
เดี๋ยวเลิกตายอยู่
รู้ทุกอย่าง
ยิงกับเฟซข้างดำเหมือน
พี่มีนไปไหนครับพี่แพรี่
พวกมึงนี่มันรู้ทุกอย่างอะไรนะ
พี่มีนไปไหน
เงินแนะนำ
ไม่ทราบค่ะ
เออ
ยังมันเลยเฮ้ย
เองว่า
ควรเลยเขาเนี่ยเขาแบบ
พี่มีนไลฟ์ไหมวะช่วงนี้น่าจะไม่ค่อยไลฟ์มั้ง
นักไปไม่ขามบ่ได้บานนี่
ไปถาม
สร้างอยู่ไหน
ใส่ให้ชนกัน
เดี๋ยว สร้างอยู่ไหน
ลงแล้วเนี่ย
ขอนมัน
เดี๋ยวตี 2:30พี่ลงไลฟ์แล้วนะพี่จะไปนอนแล้ว
โอเคครับพี่เพรรี่
ว่ากันแล้วเนาะ
ไม่ใช่เออเพราะว่าเมื่อกี้พี่จะไปนอนอยู่แล้วพี่เห็นพอดีพี่เห็นเธอมาทักทายพี่พี่ก็เลยแบบ PK เล่นหน่อย
เพื่อนนี่มันก็จะว่าเบิด
ผมเหงาเลยเข้ามาเล่น
ถ้าผมทักทายล่ะถ้าผมทักทายล่ะ
แกก็มาคือ
ทักทายก็อ่ะแอบอ่านเป็นแบบมองข้ามอ่านไม่เห็น
เสียใจ
มองข้ามเม้นไปก็มองไม่เห็นไง เธอมันไม่ใช่เธอมันไม่ใช่น้องรักของฉันนี่กล้องเธอมันเป็นน้องห่างๆ
ขอบคุณครับ
ครับ
เข้าใจไหมเรามันก็ต้องรู้สถานะบริบทบ้างเราอะ ฮะ
ครับ
เข้าใจครับ
พูดเล่นครับ
แล้วน้อยแล้ว
กล้องมันน่ารักอยู่กล้องมันน่ารักอยู่
หัวผมโล้นเฉยๆหรอก
เออ
อืม กินให้มันน้อยๆหน่อยเนื้อวงเนื้อวัวอะไรนั่นน่ะ
ไม่น้อยครับฆ่าเป็นตัวมากินเลย
เออเขาใจเลยแล้วว่ะ เขาใจเลยสวย
อืม
รักใหม่เขาอีกละ
ใหญ่ค่ะยังมีสวน
โอ้ย เกิดปากวอแล้วหนึ่งเกิดกัน
ไปกับพี่เขาไปอยู่ไหน
อย่างนี้ก็คือ
จิกผู้ชายสุดฤทธิ์ลงอยู่ในหลุมค่ะมึงไปอยู่กับปลามึงไปอยู่กับปลาในมหาสมุทรเลยปะ
โอ้โห
มึงรูปโปรไฟล์มึงอะไปจิกผู้สุดฤทธิ์ตาย
มันปอกดาบมันเลยมันแต่ละปอกดาบนี่เขามันหนาวมัน
สบาย
ตอนหน้าปอกดาบมัน ยิงดาบไว้นะตอนขึ้นน่ะ
เออลุง
เป็นข้าว
เนี่ยมีคนบอกว่ากล้องสมบูรณ์มากหลังจากหายไปนาน
ขาวข้าวมาแล้วไปน่ะ ไอ้บอยที่มา
กล้องมี FC มึงด้วยนะกล้อง
เครื่องนึง
อะไรพี่
มี FC เธอด้วย
อะไรนะพี่แพรรี่ฟังไม่ชัดอ่ะ
มี FC กล้องด้วยเขาบอกกล้องดูสมบูรณ์ขึ้นหน้าหลังจากหายไปนาน
ผมยังมีเลย
เออ เหมือนอาแปะเลย
หัวผมโล้นเฉย
อ๋อถ้ามีผมก็จะดูแบบ
บวชตัวสิ
ๆผมมาจำพรรษามา
ยิ้มหวานขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทุกคน ขออีก13คน
เพื่อนไล่ช่องไหนหนูก็บ่เห็น
โอ้โห ส่องไหม
บอก
แม่นวะ ส่องไหมไหม
เงินบ่มีเลี้ยงอยู่
ผมไม่เจอเลย
แพรรี่ช็อป
ไลฟ์ช่องไหนเนี่ย
ช่องใหม่
ไม่ต้องมาสวัสดีปีใหม่กูเลยก็
อยากที่
นี่ข้ามวันปีใหม่มาตั้ง2 วันแล้ว
คุมมานี่ว่าผู้ว่าแต่ละ
อุ้ยไอ้
โอ้ผมลิเวอร์พูล
โอ้ยมึงเลยนะ โอ้ยโอ้ยของอะไรเลย
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณพี่น้ำอ้อยค่ะ
ที่ว่าเป็นไง
กลับบ้านกี่โมงเนี่ยต้า
อะไรนะครับ
กลับบ้านกี่โมงคะ
กลับบ้านน่าจะลงไลฟ์เนี่ยครับน่าจะกลับเลย
นอนนี่
อยู่ไกลป่ะวันนี้มานั่งไกลไหมวันนี้
ที่เดิมครับ
ทุ่งนาครับทุ่งนา
แต่เปลี่ยนที่
เปลี่ยนที่นั่ง
เขาจัดสถานที่ปีใหม่ไงครับ
อืม
จัดฟงจัดไฟ
อืมเออ feel ได้อยู่
ใช่ครับ
มียุงเหรอ
ไม่มีเลยครับ
หนาว
ช่วงนี้ไม่มี
หนาวขนาดนี้ลม
ลมเอ้ยเขาฆ่าลูกเสือเนาะรอบกองไฟ เป็นหาที่ผ่านแล้ววะ ต้องพื้นหน่อยพื้น
อะไรอ่ะพูดว่าอะไร
ผมผ้าเหมือนพระ
<laughs> บวชกี่วันน่ะกล้องรู้บวชวันเดียวบวชหน้าไฟอ่ะ
ใช่ครับผมกลัวผีจะตายผมบวชไม่นานหรอก
แล้วไม่เอาไอ้ต้าไปนอนเป็นเพื่อนอ่ะ
ไม่เอา ผมจะบวชใหม่ครบ20 ปีเนี่ยผมจะบวชสงกรานต์นี่แหละ
อืมจะบวชทีหลัง
ใช่ผมจะบวชทดแทนพระคุณพ่อแม่
อยู่เลยทุกวัน
อืม
นี่ให้
คิดขึ้นสร้างขึ้นนะเราอ่ะ
<laughs> เฮ็ดขึ้นสร้างขึ้นโอ
คน้ดีเนาะ
คำพูดคำจาที่ดูเป็นเด็กดีมากเลยนะ
ผมเป็นเด็กดีนานแล้ว
โอ้เห็นน้องหัวก็ดีใจกับน้องเยอะ
อ๋อสิบวชอีหลีได้ไป
คำพูดคำจาเธอนี่ดูแบบดูเป็นเด็กดีนะกล้องนะ
ถือ ก็ผมเป็นเด็กดีครับ
อ่า
ลงมา
แต่จะ
เอามาอีกตาหนึ่ง
โอเคครับ
เอ็นอาย
ทุกคนจบ PK ตานี้จะไปแล้ว
บวชอีหลีเลย
เพื่อไปส่งของขวัญให้น้องหน่อย
บวชอีหลีเลย
<laughs>
น้องบอกถึงบอกว่า
เอ้า
ฝากส่งของขวัญด้วยนะครับ
ว่าจะเศร้าปีไหม
ทุกคนคะฝากไปติดตามช่องน้อง
เอา
ต้าด้วยนะคะส่งของขวัญให้นางด้วยค่ะ
น้องกล้องด้วยครับน้องกล้องด้วย
ฝากติด
อืมน้องกงน้องกล้องด้วยอะไรอ่ะ
ตามน้องกล้องด้วยครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
เอาเปียกเนี่ยไปนอนนี่เปียกอยู่นี่
เอาหมกปองเลย
เมื่อวานเฮียน
ขอบคุณครับขอบคุณของขวัญครับ
ยัก ไปนอนนี่เหรอเลย เมื่อขอนอนอยู่เดียวข่อยไหวข่อยหนาวอะไรเพื่อน
ขอบคุณครับพี่นกขอบคุณครับขอบคุณของ
หลับไปเฉย
ขั้นสวัสดีอยู่เลย
ขวัญครับ
ไปนอนนี่เดียว เอาเขาเลยบอกผมกลัวนะคนเดียว
แม็กจะสิเบิร์ดโอ้ยสอง
จะไม่ได้ใส่สายมาสิ
ลืม เอาออกจากกระเป๋าเลยลืม
มึงถามเองมึงก็ตอบเองมึงเลยนะอีฟันเหล็กอะไรเนี่ยเนาะ ถามเสร็จก็เลิศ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 นะกูยังไม่ได้พูดเลยสักคำเลยนะมึงไม่ตื่นเนาะ
ขอบคุณครับ
แต่ละคนกูละเหนื่อยจริง หลับลึกกันไปหมด
ช่วงหนึ่งไม่คุยกับผมเลยเน่ เข้าไลฟ์ช่วงหนึ่งอ่ะ
ฮะ
เข้าไลฟ์ช่วงหนึ่งไม่คุยกับผมเลยเน่
เข้าไลฟ์ช่วงตอนไหนวะ
กับพี่มีนอ่ะ
ทำไม
โอ้เงียบเงียบเลยอ่ะ
เมิน
ตอนไหน
เมินกันเลยอ่ะ
เมิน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 
ตอนไหน
โอ้ ตอนเข้าไลฟ์กับพี่มีนแล้วก็พี่ใคร ไม่ใครแนวะ
พี่คนนั้นอยู่หรือเปล่าพี่หิวว่าพี่มิ่งอ่ะ
เออใช่ครับ
พี่ยังพี่อ้อมเลยนี่เลย
พี่อ้อมฮะ
เมินยังไงทำไมถึงเมินน่ะ
เข้าไลฟ์อ่ะ ไม่ตอนที่พี่ มีแฟนอ่ะ
เยเดอร์
อ๋อพี่ก็ไม่ต้องไม่กล้าสิไม่งั้นเดี๋ยวมันก็มีปัญหาพี่ไม่อยากให้เธอมีปัญหา
อ๋อ
พี่ก็ save เธอไงพี่ก็ไม่อยากให้น้องชายพี่มีปัญหาไง
ไม่ครับ
เออ
เราต้องมีหลายๆคนพี่เผื่อเอาไว้เชื่อผมมันจะดีขึ้น
มึงเอาคนเดียวเลยค่ะไอ้กล้องกูไม่เอาอย่างมึงหรอกแค่คนเดียวกูก็ปวดหัวแล้วกูขอทีละคนเถอะ อย่ามาให้กูหลายคนเลย
คนเดียวเยอะเลย
ฉันเป็นผู้หญิงนะฉันไม่ใช่ผู้ชายแบบหล่อนจะเป็นมาหลายคนหลายใจมันไม่ได้มันเป็นผู้หญิงชาวบ้านเขาจะลือกันมันไม่งาม
อืม ใช่
ไม่จะเป็นมาลัยสามชายมันไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวว่าจองเลย
เลี้ยงลง
เลิกกันนานแล้วเขาเอารูปบัตรประชาชนเราไปโพสต์
ต้องไปกิน
ควรทำยังไงคะแจ้งความได้เลยนะคะมีความผิดนะคะ
ใช่ครับ
PDPA นะคะ PDPA เอาข้อมูลส่วนบุคคลไปเปิดเผยไม่ได้นะคะเอกสารนู่นนี่นั่นที่ไม่ได้เป็นประโยชน์แล้วเขาไม่ใช่ หน่วยงานราชการหรืออะไรเอาไปไม่ได้นะคะแจ้งความได้เลยค่ะแคปแล้วก็ไปแจ้งความมันเลยค่ะมันผิดแน่นอน
สรุปพี่เป็นทนายเลยใช่ไหม
ฮะ
พี่เป็นทนายเลยใช่ไหม
ไม่ใช่มันเป็นกฎหมายพื้นฐานที่ทุกคนแบบสามารถรู้ได้ เอาข้อมูลส่วนตัวเราไปโพสต์ไม่ได้ค่ะ ขนาดเป็นลูกหนี้เป็นเจ้าหนี้ยังทำอย่างนั้นไม่ได้เลยนะคะ ผิดถือว่าผิด
ใช่
แจ้งความเลยค่ะ
ดีครับพี่หลีตรงเฮีย
อะไรนะ
หลีตรงเฮีย
หวนดิ
มันผวนไม่ได้ครับผวนไม่เป็นครับ
ลีตรงเฮีย
ไม่เจอนานแต่ทะลึ่งขึ้นเยอะนะต้าเนี่ย
หัว ใจเลย
ไม่เขาชื่อนี่ไงพี่แพรรี่เขามาสวัสดีอ่ะ
หลีตรงเฮียหลีตรงเฮียอะไร
ผมไม่ได้สอนน้องนะน้องเป็นเองนะ
เนี่ยเลิกอยู่กับไอ้กล้องเถอะต้าไม่งั้นเธอจะหนักนะต่อไปอ่ะกล้องมันสายนี้
โอ
เอ้อ
นี่อยู่ใกล้กล้องมากเลย
ผมต้องห่างเลยใช่ป่ะแบบเนี้ย
อยู่ห่างๆกัน เดี๋ยวอยู่ใกล้นางมากกล้องอ่ะ
เนี่ยเขาพิมพ์ว่าชื่อร้านเราเองหรือตรงเฮียเนี่ย
<laughs> ให้ตื่นนะหลับลึก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ชื่อร้านแรงมากโอ้โห
คนบ้าเลยจะตั้งชื่อร้านนี้ลูกค้าจะเข้าไหมเนี่ยหลีตรงเฮีย
โอ้โหก็เขาตั้งจริงนะพี่แพรี่
เหรอ ตอนตั้งได้ปรึกษาใครไหมได้
อุ้ย ขอบคุณครับพี่พร
ปรึกษาสินแสหรือว่าปรึกษาอะไรไหมตอนที่ตั้งอ่ะถามเลย ทุกคนส่งของขวัญให้นางได้เลยนะคะเดี๋ยวหมดตอนนี้ดิฉันไปแล้วดิฉันจะลาแล้ว
ไปไหนครับ
นอนแล้วพี่ก้องเอ้ย 2:30แล้วลูก
ได้บอกฝันดีใครหรือเปล่าครับ
ไม่มีค่ะตอนนี้แบบ
อืม
โสดอยู่ในโหมดลันลา
จริงจริงเหรอครับ
จริงลันลาไปเรื่อย ชีวิตจะ
ขอบคุณครับพี่พร
ปล่อยจอยค่ะตอนนี้ปล่อยจอย อย่าไปนอนดึกกันมากนักนะ
ครับ
แล้วกล้องนอนไหนเนี่ยนี่บ้านกล้องเหรอ
ครับ นอนนี่แหละครับ
เหรอ โอเคฝันดีกันนะ
ฝันดีครับพี่แพรี่ฝันดีครับ
วันหลังก็ทักมาให้มันเร็วกว่านี้หน่อยตีจะได้คุยอะไรกันได้นี่มันพี่ไม่ไหวละพี่ไปนอนก่อน
จุบไหมครับ
นะ
ต้องจุบไหมครับ
มันจุบทำบ้าเลยนะ
<laughs>
จุบให้ดราม่าลงกูอีกเลยอ้าวมันก็ต้องตื่นก่อน
เออ
ไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับกูไนท์ครับทุกคน
บ๊ายบาย ดูแลตัวเองกันดีๆนะคะ